ครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะ ผมจะมาแนะนำคลับเหมือนเดิมครับ วันนี้เข้า ไอ ดี หลักมาเลยนะ สำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้มีพื้นที่ว่างประมาณ สาม ที่ครับ ถ้าเวลอัพก็จะมีเอ่อสามารถรับสมาชิกเพิ่มได้เรื่อยนะครับ สูงสุดอยู่ที่เวลสิบสาม สามสิบสี่คนนะ ก็ถ้าใครเข้ามาก็จะมี quest ประจำวันครับเนี่ยครับจะมีเร่งเล่น ranking ห้า แมตช์อะไรพวกนี้เราสามารถรับได้นะครับ มันจะทำให้ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาหนึ่งนะครับ หรือว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ครับ เพิ่มที่ครั้งละสิบนะครับ ของคลับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้จะเป็น quest รายสัปดาห์ครับ จะมีของรางวัลประมาณนี้นะผมให้ดูของรางวัล มันจะเพิ่มตามจำนวนคลับเรื่อยๆนะครับ ยิ่งคลับเวลสูงก็มีโอกาสได้การ์ดดีๆขึ้นนะครับ นี่ครับ จะมีเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีอยู่อันนึงสูงสุดน่าจะได้ถึงบวกแปดเลยนะ ขอเช็คแป๊บนะ จำไม่ได้เหมือนกันตรงไหนนะ ตรงนี้หรือเปล่า นี่ไง การลุ้นถึงบวกแปดนะครับ ตั้งแต่เวลสิบ เวลสิบเอ็ดนี้นะ ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ ชื่อคลับว่า JUSTDOSHlT ครับผม ตัวนี้ใช้ตัวสะกดตรงตัวเลยนะครับ ยกเว้นตัว I ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว L เล็กแทนนะครับ เพื่อเลี่ยงคำหยาบนะครับ เพราะคำว่าชิดเป็นคำค่อนข้างที่ เอ่อ เป็นคำค่อนข้างหยาบนะครับ โลโก้กับก็จะเป็นรูปนี้เลย ครับผม วันนี้ต่อไปเราไปทำการแก้แค้นเมื่อวานครับ วันนี้เราจะมาทำการบวกเก้ากูอายครับ อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวขอเปิดอันนี้ทิ้งไปก่อนนะ นี่ครับ เราเตรียมวัตถุดิบไปทั้งหมดสามตัว เราจะใช้ตัวหนึ่งเพื่อเป็นตัวป้องกันนะครับ เผื่อเราฟุก ใช้คำว่าเผื่อเราฟุกนะครับ เพื่อการติดคริติคอน จากบวกเก้าก็อาจจะได้เป็นบวกสิบเลยก็ได้ครับ อ่ะ ผมใช้ห้าหลอดเต็มๆนี่แหละ save เพไปก่อน สองเปอร์เซ็นต์ จะเกิดขึ้นกับเราไหมครับ รอชมกันดีกว่าครับ มันก็อาจจะมีรุ่นๆหน่อย ผมไม่ได้ใส่เสียง sound effect นะครับ ผมจะใช้เสียงอย่างนี้ลงไปเลยนะ ทุกคนจะได้ คลิปนี้ก็จะน่า น่าจะประมาณไม่เกิน ผมคิดว่าจะไม่น่าจะเกิน ห้า นาทีนะ ในการบวก สองรอบ ผมขอให้ป้ายฟ้านี่ไปก่อน เดี๋ยวจะทำการกดกดนะ ไปแล้วไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการแก้มือกันอีกรอบหนึ่งมา เอาไงดีครับรอบนี้ รอให้มันชนกันหน่อยไหมแบบว่า มีแบบนักเตะพยักหน้าอะไรอย่างงี้ไหม อ่ะ บายเบี่ยงหน้าบายเบี่ยงอยู่ รอเขาพยักหน้าก็ได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยกดนะ รอชมกันเลยครับ ผมค่อนข้างอยู่ จริงๆก็มั่นใจอยู่นะว่ามันอาจจะติดได้นะ ณ ช่วงนี้ อ่า ได้ ไป ไป พยักหน้ายึกๆแล้วนะเมื่อกี้ โอ้โห โหเธอ เจ็บจี๊ดเลย จริงๆถ้าใช้การป้องกันได้ก็จะดีมากนะเนี่ย นี่แหละครับ ก็เหมือนเดิมครับ ภารกิจล้มเหลวในการตีบวก จริงๆในการตีบวกทุกครั้งนี่คือผมพยายามจะทำให้ได้ตลอดนะ ผมเป็นคนที่ค่อนข้างสะสมนะครับพวกนี้ ต่อไปเหลือบวกสิบนะ สองครั้ง โอเคครับทุกคน ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็ขอฝากคลับไปด้วยนะครับ คลับ JUSTDOSHlT นะครับ นี่ครับ จะขึ้นโชว์ตรงนี้ครับ จัดดูชิด เดี๋ยวผมเข้าให้ดูอีกรอบนึงครับ นี่ นี่นะครับ ฝากไว้ด้วยครับทุกคน กฎของคลับเพียงข้อเดียวเท่านั้นครับ ก็คือลงเล่นแรงกิ้งวันละแมตช์นะครับ เพื่อให้ตรงนี้สะสมครบจำนวน สิบสองทับสิบสอง นะครับ แต่ตอนนี้คนยังมี สิบเอ็ด คนอยู่ ภารกิจนี้ก็ยังไม่สำเร็จนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชม โชคดีครับทุกคน Have a good day people.